สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายง่ายๆกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทอดโครงไก่ อันนี้เป็นคอไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้คอไก่ตรง แล้วก็นี่เป็นโครงไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โครงไก่นะคะ เราก็จะมาทำการ แบะอกไก่ก่อนนะคะ คือผ่า อกไก่ก่อน แล้วก็ตัดคอออกนะคะ เฉือนคอออกแบบนี้เลย แล้วเราก็มา หักแบบนี้นะคะ หักอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย เพื่อที่เวลาทอดแล้วจะไม่ได้ห่อกลับนะคะ แล้วก็ หักตรงนี้ หักยากก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็ใช้ ถ้าทำไม่ได้ก็ใช้สากทุบเอาก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาทำคอไก่ให้ตรงกันดีกว่าค่ะ เวลาทอดออกมาจะได้สวยเหมือนต้นคลิปนะคะ ที่ได้ดูไป ไม่ใช่น่องนะคะ เป็นคอไก่ค่ะ เมื่อเราตัดคอไก่ออกมาแล้ว เราก็ เอามาทำแบบนี้นะคะ ด้านงอเราก็ใช้มีดเฉือนเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็หัก แบบนี้ค่ะ แค่นี้เวลาทอดคอไก่เราก็จะตรงแล้วนะคะ ไม่งอด้วยค่ะ สวย แล้วมาดูขั้นตอนการหมักกันเลย ผงปรุงรส ยี่สิบห้ากรัมค่ะ ใช้วิธีโรยให้ทั่วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบกระเทียมพริกไทยรากผักชีก็ตำใส่ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบซีอิ๊วขาวก็ให้ลดผงปรุงรสลง แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วขาวเข้าไปนะคะ อันนี้แป้งทอดกรอบเราจะใช้อยู่ที่ สองขีดครึ่งนะคะ หรือ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่ายายก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ กรัมนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ ให้ดูที่แป้งนะคะ ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปค่ะ แป้งแต่ละยี่ห้อจะใช้น้ำไม่เท่ากันนะคะ ให้สังเกตดูว่า ถ้าข้นเกินไปเราก็สามารถเพิ่มน้ำเย็นจัดได้อีกนะคะ ถ้าเหลวเกินไป เราก็ใส่แป้งไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเรามาดู วิธีทอดกันเลย ยายจะทอดคอไก่ก่อนนะคะ เราจะเอาคอไก่ชุบแป้งแล้วก็หยอดลงไปเลยค่ะ ไก่ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะคะ สี่ตัวนี่สองกิโลเลยค่ะ เพราะว่ากระทะเราเล็กนะคะ เราถึง คอยมาดูค่ะ เรามาดูนะคะว่า มันติดกันไหม ถ้ามีฟองแบบนี้ให้ช้อนออกนะคะ
เพราะว่าส่วนคอจะมีน้ำเยอะนะคะ จะทำให้เป็นฟองได้ค่ะ เมื่อทอดเหลืองแล้วเราก็ เอาออกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทอดโครงไก่กันต่อเลยนะคะ ช้อนเศษ ออกให้เรียบร้อยนะคะ เศษกากไก่กากของแป้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มา ทอดโครงเลยค่ะ วิธีลงโครงนะคะ ให้เอา ด้านนี้ลงไปก่อนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เมื่อทอดจนเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกเลยค่ะ เพราะว่าไก่ตัวใหญ่นะคะ ก็จะใส่ได้ทีละตัว เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ คอไก่ ที่ยายทำให้ดู สวยนะคะ ไม่หงิกงอ แค่เฉือน แค่เฉือนตรงที่งอแล้วก็หักค่ะ อันนี้โครงไก่นะคะ โครงใหญ่มาก เนื้อเหลืองๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ น้ำจิ้ม เนี่ยนะคะ น้ำจิ้มไก่ยายก็มีวิธีทำให้ดูแล้วนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดีค่ะ นี่นะคะ ทอดออกมาได้สวย ไม่ค่อยอมน้ำมันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ